อ่ะเราเริ่มทักทายทุกคน <laughs> นี่คืออะไร
นะฮะ
อ่ะทักทายทุกคนก่อน
ไม่รู้
หนึ่งสองสามวิลเลจโนสวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับ LYKN ครับ
อ่า
เลโก้นะครับ
ครับผมตุ้ย LYKN ครับ
โอเควันนี้มาร่วมงานดรแอลลี่
ยา
เตรียมอะไรยังไงมาบ้าง
แน่นอนว่า
ยังไง
ก็ทุกคนอาจจะเลื่องลือเลยว่าถ้าเกิดเราสองคนมาออกงานเนี่ยเราจะเป็นตัวที่แบบว่ามีสาระที่สุดในวง
โอ้สุด
รวมถึงแบบว่าพูดรายละเอียดเนี่ยครบถ้วนเจาะลึกทุกประเด็นแล้วก็เกาะทุกเกร็ดข้อมูล
ๆแน่นอน ครับผม
อ่า
ซึ่งพวกเราสองคนเนี่ย
ไม่
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมวันนี้หยอกเล่นวันนี้พวกเราก็เรียกว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ทางดรเอลลี่เนี่ยก็เชิญชวนพวกเรามานะครับเรียกได้ว่าวันนี้เป็นงานแบบเหมือนงานปิดเนาะจะมีแต่แบบเรากับแฟน
ก็เปิดอยู่นะหน้าตรงหน้าต่าง
เออ เราดูเข้ากันดีเนาะ
ๆอยาก
ได้ครับได้
ครับผมมาพี่ตุ้ยรู้สึกไง
เหมือนที่น้องบอกไปทุกประการเลยครับเมื่อกี้
แล้วเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
เออเตรียม
เหมือน
วันเนี้ย
ตัวอะไร
เตรียมตัวเหมือนน้องเลย
เฮ้ย นี่ตอบกลางมากเลย
ครับผม <laughs> ไม่ก็คือจริงๆวันนี้เรามีโชว์มาด้วย
อ่ะ
ซึ่งเป็นโชว์ที่แบบไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
นะ
อย่างมากก็ในห้องน้ำที่บ้าน
นะ
นี่ก็อยากให้ทุกคนแบบที่มานี้ enjoy กันนะครับแล้วก็ขอบคุณดรแอลลี่มากที่
ครับผม ใช่
ให้เราได้มาเจอแฟนๆทุกคน
เอาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดรแอลลี่นิดนึงว่าวันนี้เป็น exclusive เลยด้วย
ครับผม คือบอกเลยว่าดรแอลลี่นี่คือ Exclusive มากกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ถูกต้องใครจะไปคิดครับทุกคนว่าเดี๋ยวนี้กันแดดไม่จำเป็นต้องทาแล้วแต่สามารถกินได้
เอาละ เดี๋ยวนั่งรอแล้วกันนะ
มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายเข้าใจไหมบางคนแบบว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่แบบสาย
ครับผม
skincare ที่เขาชอบทาชอบอะไรเงี้ยบางทีคนอาจจะแบบไม่อินแต่ถ้าเกิดเราเป็นแบบระบบแบบทานเงี้ยเราจะเป็นต้องทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันมันก็จะอะไรที่สะดวกมากขึ้นเห็นไหมล่ะพอเป็นลูกค้าปุ๊บเป็นไง
ถูกต้อง ใช่ โอ้โหคล่องเลย
ครบถ้วนจ้างอีกได้นะคะ
อ่า
อ่าเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับคนหลายๆคน่เนาะ
ใช
ครับผม
อ่ะฝากดรแอลลี่หน่อย
ครับผมก็ฝากดรแอลลี่ไปด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่กับ LYKN มาแล้วก็ใจดีกับพวกเรามาตลอดเลย อะไรฮะ
ดีใจอะ emotion ร่วมไง
อ๋อ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะจบการฝากคมๆกับน้องเลโก้นะครับ มองกล้องอย่างเดียว
ดรเอลลี่ดีจริงไม่ต้องคุยไม่เชื่อถามตุ้ย LYKN ได้เลยครับผม
อ่ะตุ้ยต้องปิดแล้วอ่ะถามเขาถามมาแล้วอ่ะตุ้ยต้อง
อ้าว ครับผม กันแดดที่ดี ไม่ตีก็ดัง เกี่ยวปะ
ดังจริงด้วยนะดังจริงด้วย
ดังจริง แต่ถ้ากันแดดต้องดัง
พี่ปังอ่ะ
ถ้ากันแดดที่ปัง ดรแอลลี่มีครับผม
อ่า
คำคล้องจองต้องมา
แน่นอน เครดิตก็คือใส่ไปด้วย
อ่ะ พูดถึงงานของเรา
อ่าโอ้โห
เออ
โห เปลี่ยนระบบมาก reset ใหม่ไหมล่ะ
เออเอาก่อนเลยล่าสุดเลยที่ถามว่าถึงจะชื่นชมพูดออก
โอ้โห
ว่าแบบ LYKN เนี่ยเป็นวงที่ ออกออกส่งออกได้แบบยิ่งใหญ่
ส่งออกได้แบบสุดยอด
ส่งออก
ใช่เพราะนี่อะไร
เลย
Thunder Express ไง
เออ
Thunder Thunder Express นะครับ
เดอเอ็กเพ ครับผม
เออ
มามา
ไม่มีไม่มีพี่สันติไม่มา
อ่ะเป็นไงบ้างพอแบบเราได้ยินพี่ถาพูดถึงเราขนาดนี้แล้ว
ยอมรับเลยครับว่ามุมปากเนี่ยยกมากโหนกแก้มนี่คือขึ้นไม่ไหว
คือยิ้มแหละ
ยิ้มเลยหรือว่าเราง่ายๆเลยคือยิ้มนะครับผมคือก็ เขิน
เขินเขิน
ค่อนข้างเขินอยู่ครับเรียกว่าพอ เราก็ถือว่าเป็น T-Pop ในค่ายเนาะ
ครับ
T-Pop วงแรกๆแล้วกันของค่ายเงี้ยเขาก็ดีใจที่เราได้มีผลงานที่ทำให้เขาแบบเป็น stat ให้เขาได้พูดถึงเป็น Data นี่แบบว่าให้คนได้เอาไปชื่นชมอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับผม
ก็เรียกว่าไม่เกินจริงไม่เกินไม่เกินที่จะพูดถึงเพราะว่ามันเป็นความจริงข้องเราเออเป็นยังไงบ้างพอเรารู้สึกว่าคือแบบเราอะเริ่มเป็นเหมือนแบบตัวแทน
โอ
T-Pop แล้ว
โอ
ที่แบบว่าต้อ้งส่งออกไปได้
ครับผม ก็จริงๆเราก็ดีใจครับคือจริงๆที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกวงแหละก็จะแบบตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดซึ่งวงเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าตั้งใจทำผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบร้องเพลงเต้นหรือว่าซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบว่าออกมาดีที่สุดจนแบบก็มีแฟนๆเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนทาง GMMTV ทางพิธาก็แบบให้โอกาสว่าแบบเฮ้ยเรามีโอกาสที่จะได้ไปทัวร์ในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้
อ่า
ถูกต้อง
ไป ครับผมก็ดีใจมาก
อืม แต่พอแฟนๆเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีทัวร์ต่างประเทศกันเยอะแล้ว
ๆอ่า
ที่ไทยแลนด์ล่ะ
ที่ไทยแลนด์เราก็ไม่เคยทิ้งนะ
อย่างที่ไทยเนี่ยทิ้งไม่ได้แน่นอนเพราะว่า อย่างเรื่องภาษาเนี่ยพูดเลยว่า
อืม
ต้องอัปเดตเรื่อยๆเป็นประเทศที่ต้องอัปเดตตลอดจริงๆไม่งั้นเลยก็ตกเทรนด์แน่ๆ
อ่า
ครับผม
แล้วมันจะผิดหวังกันทั่วหน้านะครับผม
คุณเคยตกเทรนด้วยเหรอ
<laughs> ก็เลยพยายามไม่ตกแล้วตอนนี้เกาะเทรนไว้
อ๋อ
นี่เราอยู่หัวขบวนตลอดนะเลยก็เรื่องนี้เราอยู่หัวขบวนนะไม่ตกเทรนนะ
อยู่ อะไรนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมจะตกไปอยู่ท้ายขบวนก็ไม่ได้ไง
อ่าคือคุณไม่ใช่คนขับนะคุณครูแบบไอ้ปล่องไฟอ่ะคืออยู่หน้าไปอีก
อ่า นั่งอยู่บนนั้นนั่งอยู่
ใช่ใช่
อยู่ข้างบนด้วย
บนนั้น
คืออยู่หน้าไปอีก
ซ้ำ
นั่งอยู่บนนั้นเลย
ใช่คุณเป็นแบบผู้นำเทรน
ก็ เอาจริงๆสำหรับงานที่ประเทศไทยนะครับพวกเราก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนความเป็นจริงเป็นบ้านหลักของพวกเราแหละครับผมแล้วก็เราจะไม่เคยลืมแบบแฟนคลับที่ไทยเลยเพราะว่าแบบเขาก็คือแหล่ง support แบบที่เราสามารถเจอได้ทุกวันนี้ครับผมที่เราสามารถเข้าใจได้โดยง่ายอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราพยายาม
ครับผม
appreciate เขาตรงนี้เสมอ
เดี๋ยวเจอแน่นอนเดี๋ยวเขา
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันเรื่อยๆแน่ๆ
มีคอนเวิร์ด้วยอ่
ใช
ครับผมแต่ว่า
า
่
ตอนนี้ด้วยหลายๆ process เนาะเรื่อยๆแบบหลายๆงานที่มันแบบจัดคิวมาวางคิวมาก็อาจจะยังแบบมีโอกาสได้พบเห็นกันบ้างแบบประปรายแต่ว่า
อ่า
เชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะได้เจอกันมากขึ้นพวกเราเองก็หวังว่าอย่างนั้น
ใช่
เออ
ครับผม
แล้วเราก็มีนัดใหญ่กันอยู่แล้วด้วยเออ
เออ
ชอบคำว่านัดใหญ่อะ
นัดใหญ่
นัดใหญ่เออ
นัดใหญ่
นะครับผมในเดือนตุลาคมนัดใหญ่ไง Big
นัดใหญ่
ใกล้ๆแล้วด้วย
Big Meeting
บิ๊กบิ๊กธนัทเดชจานเจษดา
Big ชนัด yeah man
นัดใหญ่เลย
ครับผม
ที่มาที่ไป
ครับผม
อืม พอแบบว่าเนี่ยมันก็เหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วเตรียมอะไรยังไงบ้างใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่า สำหรับ การทราย เออเป็นไรฮะ
เออ
ตื่นเต้นไง
น้องปวดเข้าห้องน้ำอะ
<laughs>
คืองานก็ล่าสุดเพิ่งประกาศผู้โชคดีไปนะครับผมทั้งหมด 200 รายชื่อเนาะ200 รายชื่อที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วม sign อัลบั้มกับพวกเรา
ใช่
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์
อืม
อีกหนึ่ง checkpoint ก่อนที่จะไปถึง
คอนเสิร์ตใหญ่
นัดใหญ่ของพวกเรา
นัดใหญ่เราจะไม่พูดแล้วกันมันคืออะไรเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
<laughs> นัดใหญ่ ใช่ แต่ว่า 18 ตุลาคมนี้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ใช่
ใหญ่มาก
จริงๆเหลืออีกไม่ถึง2 เดือนไหมครับ
ไม่ถึง 2 เดือนเขาก็เลยอยากรู้ไงว่า process มันไปถึงขั้นไหนแล้ว พูดได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
ซึ่งไม่ได้ครับ พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เลย
เอสเกิร์ก็พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้เลย
เพลงเพลิงก็พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้เลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพูดแล้ว โดนแน่นอน
<laughs> เพราะว่า
<laughs> พูดแล้วโดนชัวร์
ครับผมก็จริงๆมากมากที่สุดเท่าที่ทุกคนรู้เลยก็คือเพลงทุกเพลงในอัลบั้ม
เออ
Dusk and Dawn ก็จะได้เห็นบนคอนเสิร์ตเลยครับผม
ใช่แล้วก็มีพวกเรา5 คนนี่แหละ
มีพวกเรา5คน
ไม่ขาดไปไหน
ขอบคุณนะ <laughs> ช่วยได้เยอะเออ
ครับผม ใช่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 
แต่ว่ารู้สึกอยากให้ตื่นเต้นรอกับพวกแบบสเกลงานมากกว่า เพราะมันก็ถือว่าจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยใช่ไหมครับผมอยากให้แบบรอชมแบบ
ใช่
plan เวทีอะไรอย่างเงี้ยแบบแปลงเวทีจะออกมาดีไซน์ประมาณไหนเพราะครั้งที่แล้วก็เรียกว่าสร้างออกมาได้แบบไปหาแฟนคลับแบบทั่วถึงเลยเนาะแล้วเราก็พยายามดีไซน์ออกมาให้แบบว่าได้เจอกับทุกๆคน
อืม ใช่เป็น5 แฉกเลย
อันนี้อาจจะไปแบบแปลกๆหรือเปล่าแบบแปลกแตกต่างยังไงแต่ว่าทั่วถึงแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ยังไงซิเออ
ครับผม อ่า อาจจะเป็นสนามบอล คือแฟนคลับนั่งแบบรอบๆเรา
อ๋อจัด Impact ก็จริงนะแต่ว่าเราแสดงกันที่สนามบอล
เออ
ใช่เป็นสนามบอล
หรือเปล่า
แต่ก่อนจะไปคอนเนอะอะคอนอาจจะพูดได้ไม่เยอะแต่ว่า
ครับผม
fansign เนี่ยโดยปกติแล้วเวลา fansign เนี่ยจะต้องมีคนคิดมุกมาแบบ
อ่า อ่าอันนี้ถามถูกประเด็นเลย
อ่า พร้อมพร้อมมาอ่ะยังไงซิพร้อมรับ
คือจริงๆผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะเป็นคนให้เกรดตลอดเลยนะว่าแบบว่ามุกที่เขามาเล่นกับผมเนี่ยผ่านหรือเปล่า เต็มเต็ม10เนี่ยผมให้เท่าไหร่
คือเป็น mentor
มีเกรดด้วย คือแต่ละคนเนี่ยเราก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งในการแบบคุยกับเขาอะไรเงี้ยผม judge ทุกคนเลย
โอ้ จัดผ่าน
ใช้คำว่า judge เลย
สีหน้าหรือว่าผ่านรอยยิ้ม
คือจริงๆเราดีใจมากที่เขามาแล้วเราฟังแล้วเนี่ยมาแล้วตุ้ยพี่มีมุกมาฝากนี่ผมเปลี่ยนท่านั่งเลย
เออ
ผมมาเลยผมเป็นโค้ชโจอี้เดอะไวท์เลยตอนนั้นอะ
นี่ โอ้โห
ผมรอกดแบบบางคนก็แบบเฉียบก็เฉียบเลยบางคนไม่เฉียบผมก็ให้กลับมาเล่นใหม่ในครั้งหน้า
นี่
ยังไม่ผ่าน
อ๋อ
แฟนๆรีบกลับไปรีบ list แล้วนะพอฟังสำนี้โอ้โหรีบ
ก็
ตอนแรกจะหูหมาแล้วไม่หูหมาเลยมุกไม่ตลก
<laughs> ตอนเนี้ย
ต้องไปทำการบ้านแล้ว
ซ้อมแล้วต้องกลับไปซ้อมอาจจะต้องมีการแบบว่าติวดีๆแต่ว่า
ต้องกลับไปซ้อม ใช่
อีกอย่างหนึ่งคือแฟนคลับของพวกเรานะครับคือ ได้มีโอกาสนั่งแล้วนะมองหน้าปุ๊บชวนพี่คุยหน่อยว้าย
โดยเฉพาะเราสองคนอะโดนบ่อย
คิดมุกให้พี่หน่อยว้าย
แล้วแบบอะไร
<laughs> อุ้ยไม่ใช่สุนทรภู่เฮ้ย
เออแล้วคิดได้ไหมก็ได้นะส่วนใหญ่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำอยู่ดีครับผมเพราะว่าเราไม่
ครับ
ก็ตามใจแฟนคลับอยู่
เคยหวั่นกับ เหตุการณ์ข้างหน้าแล้ว
ใช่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 
แล้วคิดว่าเราจะรับมือกับที่เขาจะมาหยอดมาจีบมานู่นมานี่เราทันเขาไหม
ใช่
อืมจื้อพร้อมกันเลย
ก็ต้องลองดูฮะใช่เพราะเราแบบค่อนข้างจะมีกำแพงหัวใจครับผม
<laughs> ผมใจแข็งอยู่แล้ว ใจแข็งเหมือนหิน
เออ
หินอะไร
หินหยดลงน้ำ
ไอ้น้ำอยู่ตรงหินครับผม
อ่าครับผม
เอออุ้ยอย่างนี้แฟนๆต้องกลับไปทำ กันบ้านกันเยอะแล้วล่ะ
โอ้ต้องทำกันบ้านเลย
ถึงจะแบบว่าทลายกำแพงนี้ได้
ผมว่าต้องแบบฝึกหน้ากระจก
ไม่แต่ความเป็นจริงคือทุกคนจะเตรียมอะไรมาพวกเราก็พร้อมรับอยู่แล้วครับผมอาจจะสมมติบางคนอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรเลยขอแค่หัวใจอย่างเงี้ยก็แบบก็ได้
น่ารัก
ก็ได้
อยู่แล้วโชว์ความเป็นตัวเองเลยครับผม
แต่จริงๆเราสองคนเป็นคนละเอียดอยู่แบบหัวใจหัวใจแบบไหน
ละเอียดเลย
อ่า
อ่ะสมมติว่าขอหัวใจหน่อยเราก็ไม่รู้เขาอาจจะอยากได้อย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าเป็นอย่างนี้
เออ
เราไม่รู้ไงต้องถามไง
เคยเจอใครในบางคนในชีวิตไหมครับที่แบบบางทีไม่จำเป็นต้องเครียดก็ได้แต่ชอบทำให้เครียดอย่างเงี้ย
คนข้างๆป่ะใช่
มัน
อะไรนะ
ไหมเอ๊ะไม่แน่ใจคนข้างๆป่ะ
ก็เหนื่อยที่จะพูดเหมือนกันครับผม
ดอกไม้สวย
อ่าอ่าสวยอยู่ก็สวยอยู่
เออน่ารักดีน่ารักดี
ครับผม
อ่ะซิงเกิลล่าสุด
อ่า
ครับผม
ไม่น่าจะบทเจ้ากรกันขึ้นเยอะ คำคล้องจองมากันเยอะ
<laughs> สุดๆนะครับผม
เออ ซิงเกิลล่าสุดค่ะ
ครับผมกับเพลงที่ 10
เป็นยังไงบ้าง feedback ดีมาก
เพลงที่10เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ยอดขึ้นมาแบบน่าตกใจครับผมแล้วก็เป็นสีใหม่ของ LYKN อันนี้พูดทุกครั้งเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนโปรดิวเซอร์
อ่า
จากตุ้ยชยธรเนี่ยเป็นอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นบอสแกง
จากพี่แกเนี่ยเป็น
พี่เต๋า
พี่เต๋าโยบาทีเจ
ยูบอทีเจ
ก็เลยรู้สึกว่าทุกคน แบบ ให้การตอบรับแบบอาจจะเพราะแบบ ชื่อเสียงของพี่ทีเจอยู่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับพี่ทีเจเขาก็แบบอาจจะมาฟังผลงานแล้วอาจมาเจอเราครั้งแรกก็ด้วยก็ได้ผ่านเพลงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกไง
ครับผม ก็ดีใจคือบางคนแบบมาฟังเพลงเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันมีความฮิปฮอปอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสนุกอะไรเงี้ยคือ LYKN ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราเป็นวงที่ค่อนข้างสนุกสนานกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เหมือนเพลงนี้มันก็เหมือนดึง character ตรงนั้นออกมาใช้อะไรเงี้ยผมว่าก็สนุกดีรวมถึง MV ด้วยแบบผมว่า MV ก็น่ารักดีใช่ไหม
เออก็เออ
แบบว่าเป็นแบบนักมวยคุณก็เป็นอัสเมะใช่
ใช่ผมเป็นกรรมการหล่อต่อเล็บเจล
เป็นกรรมการ นี่ครับผม
เออ โชว์สิ
นี่ครับผม
เออ อ่ะ เออช่วงนี้หลายๆคนชมว่าแบบว่าพี่ตุ้ยหล่อขึ้นเรื่อยๆเออยังไงสิเรา
อุ้ย คือเราก็
รับไหมรับไหมรับไหมคำเนี้ย
เรารับอยู่แล้ว
อุ้ยผมเล่าวันนี้ได้ไหมเล่าได้ปะ <laughs> ที่ญี่ปุ่นเล่าได้ไหม
เราได้แล้วแต่
ล่าสุด
โจ๊กโจ๊กสนุกสนุก
ล่าสุดไปคอนที่ญี่ปุ่นมาของ GMMTV โดยที่พวกเราเนี่ย
หรือคิดใหม่ดีวะ
มีช่างห้าเอ้ยเรามี วงมีสมาชิก5คนแต่ว่ามีช่างเนี่ยคู่เดียว
ใช่
เออ
ซึ่งมันก็ต้องมีการ manage เวลาในเรื่องของเวลาว่าเราจะต้องแต่งหน้ายังไงเรียงลำดับยังไง
เออ
โดยเด็กเนี่ยก็มีการ discuss กันว่าใครแต่งหน้าก่อนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเลโก้เพราะเลโก้แต่งหน้านานอะไรเงี้ยบางคนเขาจะแบบแต่งนิดแต่งหน่อยบางคนจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า
อ่ะ
เหลือ2คนสุดท้าย ให้ทายว่าใคร
แน่นอนที่สุด
มีตุ้ยหนึ่ง
เออ
สองเลยคือวิลเลียม
อ่า
สองคนนี้มีการหันมาเฮ้ยใครจะแต่งก่อนอ่ะพี่ตุ้ยพูดเลยเฮ้ยวิลเลียมแต่งก่อนเลยก็ได้ พี่หล่อง่าย
นี่ มาคือต้องบอกก่อนคือธรรมดาผมอ่ะเป็นคนแต่งหน้าคนแรกตลอดเลย
เรา ใช่
ในวงแบบไม่ว่าแบบจะส่วนใหญ่แบบ90%ผมแต่งคนแรกอะไรเงี้ยแล้วมันเสร็จเลยแล้วมันเหงา
น่ะ
หรือว่าผมแต่งหน้าถ้าผมเสร็จแล้วผมก็ต้องนั่งรอเพื่อนๆอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครเล่นกับผมเลยอะไรเงี้ย
เออขอโทษขอโทษ
ใช่วันนั้นก็เลยแบบอยากแต่งคนสุดท้ายบ้างอะไรเงี้ย
อยากแต่งคนสุดท้ายแต่คุณให้บทว่า
เราก็เลยแบบคือเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะพูดไงดีให้วิลเลียมมันไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอาตรงนี้มามันก็เลยแบบเออแล้วแต่ละกัน <laughs> นะครับ
นี่คือเคล็ดลับความหล่อที่หล่อ
ใช่
น้อมรับน้อมรับนะ
โอ้รับอยู่แล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราค่อน
คำชมมารับหน่อย
ข้างเต็มใจนะครับผมใช่ก็
โอเค
ชมได้อีกชมได้อีก
ชมได้อีกเรื่อยๆเลยรวมถึงชมทุกคนด้วยเพราะอย่างเลโก้นี่ก็โอ้โห
นี่อันนี้ก็จะ
หล่อขึ้นเยอะ <laughs> นะครับ
ครับผมได้หมดเลยฮะอยากหล่อได้หล่อได้เลย
ครับผม เออ
หลายๆคนก็ชมว่าคือเลโก้ก็มีความเป็นตัวเองมีความแบบชายมากขึ้นมีความสวยน่ารักมาก
มีความชาย
มีความเป็นผู้ชาย
ขึ้นเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่
ผู้ชายลูกชายใช่
ใช่ค่ะ ใช่
ผมว่ายิ่งโตขึ้นมากกว่าพอด้วยความโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเลยแบบว่า
เออสำเนียงที่อาจจะไม่ค่อยดีแล้ว
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้คำว่าอะไรออร่าเหรอ
ออร่า
ออร่า
ออร่าหรืออาจจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆเสริมมาเสริมเข้าไปอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบว่าช่วยทำในเสริมความมั่นใจไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
เอ อใช่ไหม โดนแดดก็ไม่เป็นไรเลยผิวไม่หมองคล้ำ
<laughs> ถูกต้องเพราะว่าเรากินกันแดดเข้าไปนะครับผมหรือว่า
ครับผม
เออ
ดรเอลิสันครับผม
อ่า
ฝากด้วยแล้วกันนะ
อ่าฮะก็ถือว่าคือแบบว่าหลายๆคนก็แบบว่าแอบชอบปลื้มลุคนี้ของเรา
อุ้ยเขาแอบชอบคุณอะ
ครับชอบได้เลยไม่ต้องแอบนะฮะอ๋ออย่าแอบให้มากครับผม
เลิกแอบ
เลิกแอบ
ไม่ต้องแอบแล้วนะฮะ
เลิกแอบเกินไป
คือรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาผมสนุกกับการค้นหาตัวเองมากกว่าครับผมเลยแบบมีอะไรที่หลากหลายแล้วก็รู้สึกว่าชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ก็ยิ่งทำให้พี่ๆในวงห่วงไหมว่าขึ้นชื่อกันเรื่องนี้เห็นหลายๆคนจะพูดถึง
เออเนี่ย ไหนลองหน่อยแล้วกันไหนๆก็มีสื่อละ
อืม
นานๆสื่อจะได้สัมภาษณ์เรา
เออ
ก็เห็นมาหลายหลายสัมภาษณ์เลยว่าแบบ พี่คนนี้ห่วงอย่างงู้นห่วงคนอย่างนี้
เออไหม
ไม่จริงครับผมไม่ได้ห่วงอะคุณยังไง
ผมพี่คนกลางผมเป็นกลางอยู่แล้ว
เออห่วงไหมห่วงไหม
แปลว่าห่วงไม่ห่วง
เออ
ก็ห่วงถ้าคนส่วนใหญ่ห่วงก็ห่วงด้วย
อ่าอ๋อตามเทรนเหรอ
ใช่ ตามเทรนตามเทรน
ตามเทรน
คือจริงๆสมมติในรถไฟเลโก้เป็นปูนปูนใช่ไหม
เป็นปูนปูน
ผมเนี่ยก็จะเป็นผู้โดยสารแถวสาม คือไม่ได้หลังสุดนะเราพยายามไปอยู่เราก็ตามรถไฟตามเทรนไป สมมติว่าเฮ้ยพี่นัทห่วงและห่วงด้วยเลย
เออ
ใช่
เป็นบ้าเลยวะ
เออ
เฮ้ยใครพูดอ่ะ
คำพูดมากมาย
ความหมายคือ
ความหมายคือห่วง
<laughs>
เออ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปถามคนอื่นดูด้วย
ไม่แต่ผมก็ต้องพูดในมุมของผมด้วยว่าความเป็นจริงเนี่ยคือไม่ใช่แค่พี่ๆนะครับที่ห่วงผมผมเองก็ห่วงพี่ๆเหมือนกันคือพวกเราเนี่ยเป็นห่วงกันรักกันมากๆเลยเราถึงรักกันได้ขนาดนี้เนาะ
อ่า
แต่เขาดูห่วงเราไงแบบว่าไม่ใช่แค่ห่วงเราเขาดูห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ก็อย่างที่บอกครับได้ผลิตภัณฑ์ดีๆออร่ามันเลยมาครับผม
แต่เราก็วนเก่งอยู่นะเออเก่งอยู่
ใช่แล้วก็ชอบแบบ คือเลโก้เป็นสัตว์สังคมแหละเออเราก็ชอบไปหาคนนู้นคนนี้อยู่เรื่อยๆครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรทางด้านเคมีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีเพื่อนเยอะๆเราอยากมีคนรู้จักเยอะๆเงี้ยครับผมเราอยากมีปฏิสัมพันธ์กับ คนในวงการเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมอย่างพี่ๆใน T-Pop เนี่ยคือวงการเดียวกันน่ะก็อยากจะสนิทด้วยอะไรเงี้ยอยากไปงานแล้วแบบเจอหน้าแล้วแบบสามารถทักทายกันได้
สนุกสนานอ่ะแล้ว
ครับผม
ล่าสุดคินเลโก้นี่คืออะไร
อะไรนะฮะ
คินเลโก้นี่คืออะไร
คือต้องบอกก่อนว่าเลโก้กับพี่คินเนี่ยรู้จักกันมาแล้วกันมานาน
อ๋อยคินเหรอ
ใช่คิน
อ๋อ
นึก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 
นึก คินเลโก้ตอนแรกนึกว่านี่คุณเลโก้อ๋อคิน
คิน
เออ
คือเลโก้รู้จักพี่คีนอยู่แล้วครับผมแล้วก็ตกใจมากเลยตอนที่โปสเตอร์อะเขาบอกว่า
คิน
Welcome to GMMTV
อ่ะ
ตกใจเหมือนกัน
แล้วก็
คือตอนแรกมันจะขึ้น
ฮะ
noti มาข้างบนใช่ไหมผมก็เห็นคือเราเห็นแวบแรกเราสไลด์ปัดไปก่อนเฮ้ยถ้าโพสมันใช่เลยมันคุ้นมาก
ใช่ ตอนแรกคิดว่าจดหมายฟ้าอะไรหรือเปล่าเห็นแจ้งเตือนกดเข้าไปเฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
Welcome ใช่ใช่ไหมอย่างนี้เลย
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมไม่ผีโกนใช่ไหม
<laughs> มาผิดคงอ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ย
เรียบร้อย
congratulation ล่าสุดก็แบบมีงานแบบไลฟ์ของทางค่ายเนี่ยก็แบบไปให้กำลังใจด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่าก็ดีใจที่แบบเอ้ยมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้เพราะเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วบอกอาจจะได้มีโอกาสร่วมงานร่วมกัน
อ่
เอาแล้ว
ห
า
เอาแล
รือเปล่า
้ วเอาแล้ว
หรือเปล่าเนาะพี่ตุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นกลางอยู่แล้ว
เออ หลายๆคนก็ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่เนาะ
หรือเปล่า
ครับผม
เนาะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฝากดีกว่าค่ะ
อ่า
ทั้งแบบว่าเราทั้งคู่เนาะแล้วก็LYKN ด้วย
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับอ่ะอย่างน้องเลโก้ก็มีซีรีส์ที่ถ่ายจบหรือยัง
ถ่ายจบไปแล้วครับผมเรียกได้ว่า
รอวัน on ใช่ไหม
จบเนี่ยไม่ได้แค่เรื่องของเลโก้แทบจะจบทั้ง
โอ้
เรื่องแล้วด้วยก็
ไหนพูดถึงหน่อยพูดถึงหน่อย
เมื่อไหร่เนอะ
แปลว่าถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าใกล้แล้วถ้าพูดอย่างนี้แปลว่า
อ่า
coming soon ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่ารอเลยถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าตั้งตา
อ่า อ่าตั้งตานี่คือ
นี่ขอใช้คำพูดของ
สุดยอด
mentor มาริยา จับตาดูค่ะ
นี่ ทัด your face อ่ะ
เฮ้ยทับ your eye
อ๋อโทษโทษ ฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่ช่วงนี้ครับผม
เดี๋ยวพี่ตุ้ยจะไปสอบ IELTS นะเป็นกำลังใจด้วย
ใช่ใช่ สอบไอเฟล
ไอ้
ครับผม
ฝากนอกเหนือจากนั้นล่ะอย่างของพี่ตุ้ยก็มีเรื่องอะไรตุ้ยเห่าเครื่องอะไรนะ
หมาหาเครื่องบิน
หมาเห่าเครื่องบิน
คุณอยู่กับนัดเด่นเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย
ขอโทษพวกเราเป็นหมาป่าไง
นะครับผม อ่าเนี่ยแฟนคลับเขาจะงงเป็นดามงดราม่าไม่ใช่เป็นหมาป่า
ไม่ใช่ รักกันครับผม
รักกันรักกัน
ไหนฝากหน่อยยังไงเปิดไปหรือยังกล้อง
คือรอแบบเขาเรียกว่าใกล้แล้ว
เช็ดความสะอาดทำความสะอาดอยู่
สุดๆแล้วคือเครื่องบินนี่คือรอบินแล้วอะ
เฮ้ย
ขัดเครื่องบินแล้วตอนเนี้ย
รอขึ้นไฟแล้วคุณเป็นปูนปูนเลยนะเครื่องบิน
ผมเป็นหมาอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไม่ใช่
นั่นแหละเอาเป็นว่ากำลังอยู่ใน process ที่แบบใกล้แล้วอะไรอย่างงี้รวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยก็อยากฝากติดตามนะครับหมาเห่าเครื่องบิน
ครับผม แล้วก็มาถึงผลงานของ LYKN นะครับก็ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ายังเหลืออีกกี่เพลงนะในอัลบั้มก็อยากให้ทุกคนนะครับคอยติดตามนะครับ
อ่า
LYKN Dusk and Dawn นะครับผมก็ใครที่ได้มา fansign ก็เจอกันนะครับในงาน fansign แล้วก็รวมถึง
ครับผม
คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ LYKN คอนเสิร์ต
LYKN คอนเสิร์ต2
<laughs> หรือว่า LYKN คอนเสิร์ต2นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนคอยติดตามนะครับเผื่อว่าจะมีข่าวดีโผล่ขึ้นมาจากการติดตามของทุกคนจากการ
อ่า
support ของทุกคน
โอ้โหครับผมก็ช่องทางติดตามนะครับ LYKN Official ทุกโซเชียลมีเดียเลยไม่ว่าจะเป็น OSMH ต่างๆนะครับก็
อะไรอ่ะ
อะไรนะไม่เขาเผื่อเขาจะได้เข้าใจกันไง
ไม่เข้าใจ
ทุก ไม่เราพูดรวมๆแบบมีแอปมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
เออ
นะครับผม
ถ้าเป็น B อาจจะไม่ว่าเลยแต่นี้มันเป็น U
เออ ก็ ไปแล้วเรา
ครับผมก็ฝากด้วยครับ LYKN Official แล้วก็ผลงานทุกอย่างเลยนะครับ
ครับฝาก LYKN แล้วก็ฝากเลโก้แล้วก็ฝากพี่ตุ้ยด้วยนะครับ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูป
คิดเร็วทำเร็วอยู่เหรอ
อ่ะสมัย
อ่ะไม่ใช่
วิดีโอค่ะ ขยับได้เลย โอเค
ขอทำได้เก๋ๆใส่อันนี้หน่อยค่ะเออ เลโก้รักพี่นิดนึง เลโก้รักพี่นิดนึงเออพี่รักหนูนะเนี่ย
รักกันแล้ว
ไม่รักไม่รักตุ้ยเลย
ตุ้ยเรารักตุ้ยอยู่แล้ว
อ่ะได้ยังถ่ายรูปแล้วนะ
ตุ้ยนี่คือ number one เลยนะ
อ่ะ
เก๊กทำไม
เก๊กอยู่แล้วเป็นคนหลอกง่าย
อย่าเก๊กหรอก